สวัสดีครับเพื่อนครับ อ่ามะโหนกนักเล่าข่าวครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าเพื่อนฟังครับ อ่าหลังจากที่ผม พูดเรื่อง การจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมกัน ของน้องตำรวจสองคนนะฮะที่ ไปจดทะเบียนสมรสนะครับตามกฎหมายฮะที่สำนักงานเขต แล้วบังเอิญบังเอิญน้องเขาก็แต่งเครื่องแบบตำรวจไปนะฮะด้วยความภูมิใจในอาชีพของน้องเขา อาชีพตำรวจแล้วก็การจดทะเบียนสมรสเนี่ย เป็นเรื่องทางกฎหมายฮะเรื่องถูกต้องตามกฎหมายนะเขาก็ไป ไปจดทะเบียนกันด้วยความชื่นมื่นด้วยความภูมิใจในเครื่องแบบอาชีพของตนเองอะผมก็ชื่นชมชื่นชม แล้วน้องเขาบังเอิญบังเอิญน้องเขาน้องเขาไปหอมแก้มกัน อาจจะมีคนยุหรือคนไม่ยุก็แล้วแต่นะเขาไปหอมแก้มกัน แล้วก็อ่าขออนุญาตเอ่ยนามอาเรวัชก็เลยออกมาฟาดออกมาอัด ผมก็เลยออก ออกมาพูด อ่าคล้ายๆว่าผมเป็นแฟนคลับของอาเรวัชนะแฟนคลับตัวยงเลย อาเรวัชมือปราบมือปราบยาเสพติดแล้วก็ ฆ่าโจรวิสามัญฆาตกรรมโจรร้าย คดีแรงๆนู่นนี่นั่นอาเขาก็จัดการจน จบสิ้นกระบวนความเป็นมือปราบที่สุดยอดฝีมืออันดับหนึ่งของประเทศไทยครับอาเรวัช อาเรวัชแกก็ออกมาฟาดแล้วแกเป็นคนตรงไปตรงมาไงแกรุนแรงแกก็เลย เหมือนกับเหยียดน่ะเหยียดหยามเนี่ยด่าเลยว่าไอ้เหี้ยพวกมึงนี่ทำตัวทุเรศ เอาเครื่องแบบตำรวจมาแปดเปื้อนนู่นนี่อาแกก็พูดแรงมากแรงมากมันก็เลยคล้ายๆว่าเหมือนกันเป็นเหยียด เหยียดเพศสภาพของพวกอ่า แอล จี บี ที คิว อ่ะพวกอ่าชายรักชายอะไรเงี้ยนะ เหมือนกับเหยียด ผมก็เลยออกมา ตำหนิอาด้วยสุจริตใจนะเพราะผมเป็นแฟนคลับท่านบอกว่าเอ้ยอาพูดแรงเกินไปมั้ง มันไม่เห็นเป็นไรเลยแค่หอมแก้มกันเนี่ยเขาภูมิใจในเครื่องแบบตำรวจเขา เขาก็ไปจดทะเบียนสมรสกันเพื่อแสดงออกความรักกันแค่หอมแก้มกัน มันก็เหมือนฝรั่งที่กอดกันเจอกันกอดกันหอมกันแต่ว่าอย่างนี้ก็เพื่อน พอทัวร์มาลงอาเยอะๆอาเยอะๆคุณณวัฒน์เหมือนกันคุณณวัฒน์ก็แรงณวัฒน์เนี่ย เออนวัฒน์ออกมาด่าเลยออกมึงออกกูเลยนะเอ้ยมึงไอ้แกกะโลกะลานู่นเนี่ย ก็เลยเป็นวิวาทะ อาเขาก็เลยออกมาชี้แจงเลยบอกว่าเฮ้ย คุณณวัฒน์เว้ยคุณน่ะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคุณร่ำรวยนะคุณ คุณ มาก้าวล่วงผมอ่ะผมก็เตือนลูกหลานผมในฐานะตำรวจด้วยกันแล้วก็ผมก็อยู่ใน อ่ากกตอะไรอาเขาเป็น เป็นมีตำแหน่งที่ว่าดูแลตำรวจ อีก อีกอย่างหนึ่งนะตำแหน่งอานะอามีมีตำแหน่งในใน สำนักงานตำรวจแห่งชาติดูแลตำรวจนู่นนี่นั่นเงี้ย มี มีคณะกรรมาธิการกรรมการนี่นะดูแลตำรวจ อาก็เลยว่าเอ้ยกูก็ บอก เหมือนเตือนลูกหลานกูอะ ว่า แต่งตัวตำรวจแต่งได้แต่งงานได้อะไรได้แต่ว่าถ้าอยู่ใน ที่สาธารณะเนี่ยต้องทำตัวให้เหมาะสมมันจะมี กฎระเบียบของการแต่งกายตำรวจอยู่นะฮะมีกฎระเบียบอาก็บอกว่า มันมีกฎอยู่แต่งกายตำรวจเนี่ย ต้องทำตัวให้เหมาะสมอยู่ในวินัยอยู่ในระเบียบ แม้ทั้งกอดอกอ่ะแต่งตัวตำรวจกอดอกยังไม่ได้เลยนะถือว่าแอ๊กแอ๊กแบบโอ้ยมึงแอ๊กเหรอแบบอะไรประมาณต้องทำตัวให้เหมาะสมถมน้ำลายแต่งตัวตำรวจถมน้ำลายก็ยังไม่เหมาะสมคือต้องทำตัวให้เหมาะสม แล้วก็มีคนแย้งบอกว่าผมแย้งว่าเอ้ยแล้ว แต่งตัวตำรวจไปไถเงินคนอ่ะอันนี้มันตำรวจชั่วอ่าบอกมันเหี้ย <laughs> ก็ต้องไล่ออก <coughs> ไอ้แต่งตัวไปทำเหี้ยไอ้ นู่นนี่นั่นบาบาคือตำรวจชั่ว ต้องไล่ออกอาก็พูดมีเหตุผล อาก็เลยชี้แจงบอกว่ามันมีกฎระเบียบของการแต่งกายตำรวจครับ ในที่สาธารณะต้องทำตัวให้เหมาะสม อย่างน้องตำรวจเนี่ยถ้าไปหอมกันในในงานแต่งงานของคุณในที่ของคุณเนี่ย มันก็ไม่ไม่น่าเป็นไรนะเพราะว่าแต่งงานมันรักกันนะมันหอมกันกอดกันได้ใช่ไหม ไม่น่าเป็นไรแต่ว่าในที่สาธารณะเนี่ย มันไม่เหมาะสมไงมันผิด ผิดอ่าแต่ผิดไม่เยอะอ่ะก็ เรียกมาว่ากล่าวตักเตือนได้ประมาณนี้มันก็ไม่ร้ายแรงแต่ว่า อาเรวัชเนี่ยที่เตือนเนี่ยหมายว่า เตือนลูกหลานเนี่ย มึงอย่าไปทำเลยไอ้เหี้ยเอ้ยมันทุเรศอะไรประมาณนี้คือแกใช้ภาษาตำรวจไงภาษาแบบเหมือน เหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนพ่อด่าลูกอ่ะเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมึงทำตัวเหี้ยไม่เหมาะสมทุเรศ คือ ผมเข้าใจเจตนานะเจตนาอาเรวัชคือก็เตือนเหมือนเตือนลูกเตือนหลานแหละไม่ได้อะไรมากมายกับไอ้ไอ้เพศที่สามไอ้ชายรักชายอะไรหรอกมันมีทุกสังคมเพื่อนทหารยิ่งเยอะบอกให้เออ ก็เลยเก็บมาเล่าเพื่อนฟังครับว่า เหรียญมีสองด้านเสมอครับเวลาเราฟังปุ๊บเนี่ยอย่าเพิ่งไปปี๊ดอย่าเพิ่งไปด่าแต่ผมเนี่ยไม่ได้ด่านะไม่ได้อะไรนะ คือแค่ออกมาพูดออกแสดงความคิดเห็นว่าเอ้ยอาพูดอย่างนี้มันเป็นการเหยียดหยามเขาหรือเปล่าเป็นการเหยียดหรือเปล่าทุเรศ แปดเปื้อนไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรประมาณเนี้ย แต่พออาเขาออกมาชี้แจงนี่ผมเข้าใจท่านนะว่า เหมือนเหมือนพ่อด่าลูกอ่ะพ่อรุ่นพ่อแล้วอืมเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไอ้เหี้ยทุเรศอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นภาษาของ ตำรวจภาษากันเองอ่ะภาษาคนสนิทสนมกันนะฮะประมาณนะฮะก็เลยออกมาเล่าเพื่อนฟังนะครับ อาบอกว่าเอ้ยทัวร์มาลงกูเนี่ยมาเลยมาเยอะๆเลยเดี๋ยวจะเก็บค่าจอดรถทัวร์เออประมาณนั้นผมก็เลยฟังอาชี้แจงผมก็เข้าใจครับก็เลยออกมาเล่าต่อให้เพื่อนฟังนะครับว่า เวลาเราฟังอะไรไปเนี่ย เราต้องควยครับควย คือ คิด วิเคราะห์แยกแยะคอวยครับคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็ เหรียญมีสองด้านเสมอครับเพื่อน มีทั้งด้านหัวด้านก้อยนะฮะขึ้นอยู่เราจะมองแบบไหนนะฮะความเหมาะสมนะครับความเหมาะสม อาชี้แจงมาเนี่ยผมเข้าใจแล้วครับก็ขอโทษอาครับที่ออกมาพูดว่าอาไปเหยียดเขา อาไม่ได้เหยียดหรอกแต่อาพูดรุนแรงไปหน่อยเออ <laughs> พูดรุนแรงไปหน่อยว่าไอ้เหี้ยทุเรศทำเครื่องแบบแปดเปื้อนมันก็ไม่แปดเปื้อนหรอกครับอาเออประมาณนั้นแหละครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในแต่งงานของตัวเองที่ของตัวเองเนี่ย มันไม่ผิดนะแต่ว่าถ้าเป็นที่สาธารณะแบบสถานที่ราชการเนี่ยที่เขาไปจดทะเบียนสมรสกันเนี่ย อาคิดว่ามันไม่เหมาะสมนะครับก็เลยเก็บมาเล่าเพื่อนฟังนะครับ และตอนนี้ก็มีวิวาทะกับคุณณวัฒน์นะครับก็ไปว่ากันเองแล้วกันไม่ใช่เรื่องของผมนะครับ โอเคครับผม ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับมโนกและเกล้าขาวครับ อ่าอยากให้คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะว่าอยู่ฝ่ายไหน ทั้งสองฝ่ายครับเยอะครับสนุกดีครับก็แสดงความคิดเห็นครับ ประชาธิปไตยครับ บุญรักษาครับเพื่อน